สวัสดีครับทุกคนก็ในวิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอสุดท้ายของตัวเพอ่าตัววิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Introduction นะครับก็ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของเรานะครับก็อ่า ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำสาย tech แล้วก็โดยที่ว่า playlist นี้นะครับผมก็ถูกผมดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะอ่าให้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ที่อยากจะลองทำงานลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับโลกฝั่งของ tech มากขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งที่อยากจะลองเริ่มเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเรียนตรงสายหรือว่าเรียนคนละสายนะครับผมก็จะได้เข้าใจในโลกของฝั่งเทคนิคมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เรียนตรงสายแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มีเนื้อหาที่เรียนรู้กันไปแล้ว ที่เรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ผมจากตัวสถาบันนะครับ ก็โอเค ครับก็ในโลกปัจจุบันนะครับผมก็จะมีหลาย ๆ เรื่องนะครับผมผมขออ้างอิงไปที่กฎของ Moore Laws นะครับผมตัว Moore Law เนี่ยจะให้ความจำกัดความว่าในแต่ละปีนะครับผม การเติบโตของตัวการประมวลผลของเรานะครับผมจะ เพิ่มขึ้นเป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่านะสองเท่า ทุก ๆ ปีนะครับผมก็ตัวเนี้ยมันก็จะพยายามเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมคราวนี้ทุกคนก็จะสังเกตเห็นแล้วว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยครับผมก็ถ้าเกิดว่าเอาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กนะครับผมที่คอมพิวเตอร์อาจจะยังเป็น ตัวแบบรูปแบบเก่าๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันก็ค่อยๆ เนี่ยในขณะเนี้ยในขณะเนี้ยผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับผมอ้างอิงจากวิดีโอตอนนี้นะ ผมเห็นว่าตัว การเติบโตของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยครับผมไปไกลไปไกลมากๆแล้วนะครับผมแม้กระทั่งสิ่งที่ตัว personal computer ทำไม่ได้ในระดับในแต่ก่อนนะครับผมก็ มันก็ตอนเนี้ยปัจจุบันอะ แค่มือถือหรือว่าแม้กระทั่งเอ่อเครื่อง device เล็กๆเนี่ยครับผมก็สามารถที่จะประมวลผล เทียบเท่ากับตัวคอมพิวเตอร์ในสมัยก่อนได้สบายเลยนะครับ ก็ยังคงอ้างอิงในกฎนี้ต่อไปนะครับ ก็ มาติดตามกันนะครับ ผมว่าในอนาคตของเราเนี่ยจะเจออะไรบ้าง จะเจออะไรใหม่ ๆ บ้างนะครับ แล้วก็ใน topic อื่นนะครับ ผมก็จะมีเรื่องของ Cloud Computing นะครับ ตัว Cloud Computing เนี่ยก็คือการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆนะครับผมก็คือคอนเซปต์ของมันเนี่ยจะเป็นการที่ เรานะครับผม ใช้บริการกับสิ่งกับ Cloud Provider นะครับผมก็คือเขาเนี่ยเขาก็จะ provide ตัว service ตัว resource มาให้กับเรา แล้วเราก็จ่ายเงินเพื่อที่จะ จ่ายค่าบริการแทนที่เราจะต้องไปซื้อเซิร์ฟเวอร์มาเองนะครับผมด้วยคอนเซปต์ของ Cloud Computing เนี่ย ข้อหลักๆของมันก็คือในเรื่องของความ flexibility หรือว่าแม้กระทั่ง การ การที่เราไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์มาด้วยตัวเองนะครับผมไม่อ่า flexibility elasticity นะครับมีอะไรแบบนี้ที่จะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องซื้อเซิร์ฟเวอร์แต่ว่าเป็นการจ่ายค่าบริการแทนนั่นเองนะครับผมอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของ Cloud Computing จริงๆผมก็มี playlist ที่เกี่ยวข้องกับ Cloud Computing ไว้อยู่นะครับก็ใครสนใจก็หาดูใน Channel นะครับผมหรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ อันต่อไปก็คืออ่าอันนี้ก็น่าจะมีเรื่อง topic ที่เข้ามา นานพอสมควรแล้วนะครับผมก็คือหนึ่งปีกว่านะครับผมหนึ่งปีกว่า ตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของเอ่อ แอล แอล เอ็ม หรือว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมเอาเป็น topic ใหญ่ๆกว่านี้ก็คือ artificial intelligence ก็คือตัว เอ ไอ นะครับ ตัว เอ ไอ เนี่ยก็คือเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับผมถูกเอ่อเป็นศาสตร์แขนงที่ว่าจะทำยังไงให้ตัวอุปกรณ์หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยครับผมสามารถที่จะเลียนแบบ พฤติกรรมมนุษย์นะครับผมโดยที่ว่าพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยก็อาจจะแบ่งไปหลายๆอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อ่าระบบประสาทระบบประสาทหรือว่าการอะไรพวกเนี้ยครับผมสิ่งที่เป็นการกระทำของมนุษย์เนี่ยก็อยากจะให้ตัวอุปกรณ์เนี่ย ตัวอุปกรณ์หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถที่จะเลียนแบบมนุษย์ได้ อันนี้คือศาสตร์ของสิ่งที่เรียกว่าเป็น เอ ไอ นะครับ อ่าคราวนี้ เรื่องที่ล่าสุดที่หนึ่งปีกว่าๆนี้ที่เกิดขึ้นมานะครับผมก็คือสิ่งที่เป็นเรียกว่า Large Language Model นะครับผมหรือ แอล แอล เอ็ม ตัว Large Language Model เนี่ยจะเป็นตัวที่เราอ่าเรานะครับผมได้รับ input อ่าไม่ใช่สิเราอ่ะป้อน input เพื่อจะให้ เอ ไอ นะครับผมในการที่จะอ่า ในการที่จะคิดคอนเทนต์หรือว่าคิดเนื้อหาไว้ให้กับเรานะครับ โดยที่ว่ากว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับผมก็คือเกิดจากการที่มี เอ ไอ ที่อ่า คิดเพื่อที่จะสร้างตัว อ่า product ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ text รูปแบบของ image ที่เราจะพบเห็นกันนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งตัววิดีโออื่นๆนะครับผม ก็อันนี้ก็ ผมคิดว่านะครับผมยังคงสวยงามนะครับผมในสายตาของ เอ ไอ ในในสายของ เอ ไอ นะครับผมในอนาคตนี่ยังสวยงามอยู่นะ และอันถัดไปก็คือ Edge Computing นะครับผมตัว Edge Computing เนี่ยจะเป็นตัวที่อ่าปกติเวลาที่เราประมวลผลนะครับผมเรามักจะ อ่าเอาไปประมวลผลไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับผมแต่ว่า Edge Computing เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า เราเขาอะย้ายตัว part ที่เป็นการประมวลผลระดับสูงนะครับผมเข้ามาอยู่ใกล้กับตัว device มากขึ้น นะครับอาจจะเป็นการฝังเข้าไปไว้ข้างในเลยนะครับก็จะทำให้การ อ่า computation หรือว่าการ prediction ต่างๆเนี่ยก็จะเอ่ออยู่ใกล้กับตัว device นะครับ อันต่อไปก็อ่าอาจจะต่อยอดไปจากตัว Edge Computing นะครับผมก็อาจจะพบเห็นกันได้ในรูปแบบของอ่า ทั่วไปที่เราเห็นกันระบบ Smart Office หรือว่า Smart Shopping นะครับที่เป็นใช้งาน Inter- อ่า Internet of Things นะครับผมหรือว่า ไอ โอ ที นะโดยที่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการให้ตัว device นะครับผม connect เข้าไปที่ตัวอินเทอร์เน็ตแล้วก็เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมการทำงานด้วยผ่านทาง เอ่อระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผมโดยที่ว่าตัว device ต่างๆเนี่ยก็จะมีการทำงานจากเซนเซอร์เพื่อที่จะรับ input หรือว่าแม้กระทั่งการที่ อ่ามีตัว device สักอย่างหนึ่งเมื่อ มีการได้รับ signal input เข้ามาจากตัวเซนเซอร์นะครับผมก็จะแสดงผลหรือว่าทำพฤติกรรมต่างๆ ตามที่เราโปรแกรมเอาไว้นะครับ อันนี้คือ part ของ ไอ โอ ที นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็อาจจะยังอยู่ใน part ของสิ่งที่เรียกว่าการวิจัยอยู่นะครับผม โดยที่ว่าจะยังมี อ่าผมคิดว่าน่าจะมีน้อยมากในปัจจุบันนะครับผมที่เริ่มมีการใช้ Quantum Computing นะครับ ในการทำงานจริงๆนะอาจจะมีอาจจะมีคนใช้แล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เยอะถึงกับขั้นอะไรมากมายนัก แต่ว่ายังอยู่ใน part ที่ยังเป็นอนาคตนะครับผมก็ยังอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเอ่อ scope ของการวิจัยนะครับผม Quantum Computing ก็จะดูกันต่อไปนะครับ เอ อาร์ กับ วี อาร์ นะครับผม Augmented Reality หรือว่า Virtual Reality นะครับ ตัวนี้ก็ทุกคนก็อาจจะเห็นแล้วว่าตัว Apple Vision นะครับผมก็เป็น Product จากทาง Apple ที่ใส่ไว้ที่แว่นเอ่อใส่ไว้ที่ตานะครับผมว่าเราก็สามารถที่จะเห็นภาพเป็นลอยออกมานะครับ สามารถที่จะ interact กับตัวเอ่อ environment ต่างๆ ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของตัว วี อาร์ นะครับเป็น Virtual Reality ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองภาพ อ่าให้ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามหนังนะครับผมหรือว่าตามซอเอ่อในการ์ตูน Sword Art Online นะครับผมที่ ทุกคนก็จะแบบเอ่อเห็นทุกอย่างเป็นดิจิตอลออกมาจากในโลกของความจริงนะครับ อ่าอันต่อไปนะครับผมเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่า Distributed Ledger นะครับผมตัวนี้ก็อ่า ก็ยังคงผมยังคิดว่า ก็ยังมีการดำเนินต่อไปนะครับผมแต่ว่าตัว scope ที่จะใช้ในบล็อกเชนได้ก็อ่า ก็ต้องคือบางอย่างอาจจะไม่ต้องใช้ถึงขั้นบล็อกเชนแต่ว่า บล็อกเชนเนี่ยก็ยัง ก็ยังก็แบบว่ายังเป็นปัจจุบันนะมันเป็นปัจจุบันแล้วก็ ในแต่ละที่ก็มีการ implement ตัว blockchain solution ต่างๆ เพื่อที่จะตอบโจทย์กับทางระบบธุรกิจหรือว่าในการ support การใช้งานกับ user นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมน่าจะสำคัญพอๆกัน ไม่สำคัญพอๆกัน น่าจะสำคัญเกือบมากที่สุดเลยนะครับผม ตัวเรื่องของ Cyber Security นะครับ เพราะว่า คนเราเนี่ยมีคนเราบนโลกใบนี้นะครับผมมีหลากหลายรูปแบบนะก็จะมีโซนที่เป็น attacker นะครับผม Cyber Security เนี่ยจะทำให้เรามีความ awareness แล้วก็จะทำให้เรา มีความปลอดภัยในโลกของไซเบอร์มากขึ้น นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ผมอยากจะยกให้มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ ก็โอเคนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว วิดีโอสุดท้ายนะครับ ผมเป็นการทิ้งท้ายทิ้งทวนนิดเดียวนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สิบ นาที ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมก็หวังว่า playlist นี้ที่เป็น introduction จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วผมอาจจะคาดหวัง ในรูปแบบของคนที่เป็นระดับ beginner นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนที่เรียนตรงสายหรือว่าคลุกคลีกับ part นี้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะ ก็จะเหมือนแบบผมมาบ่น ไปเรื่อยๆนะครับผมตัวที่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าผมโฟกัสไปที่ audience สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็ โอเคนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมวิดีโอสุดท้ายของ playlist นี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ